นี่คะ่ะตอนนี้นะคะส้มก็คลอดน้องฟาฟาออกมาแล้วนะคะตอนที่ส้มท้องเนี่ยส้มท้องใหญ่มา,มากๆเลยนะคะน้ําหนักน้องเนี่ย3,009อีกหนึ่งขีดน้ําหนัก4กิโลนะคะเนี่ยเดี๋ยวจะเอารูปตอนท้องให้ดูเลยนะคะนี่เห็นไหมคะมาที่แห้งมาเอาหน่อยนี่นะคะ่ะเห็นไหมตอนท้องท้องไม่แตกไม่ลายไม่ดําเลยนะคะเดีย๋ยวซูมให้ดูใ,ใกล้ๆเลยเห็นไหมท้องไม่แตกไม่ลายไม่ดํานะคะเนี่ยแล้วก็อพอเห็นไหมคะ แต่ว่าก่อนหน้านั้นนะ่ส้มก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าสมัยก่อนนะคะส้มจะเป็นคนเนี่ยผิวส้มจะดำดำแดดมานะคะตอนนี้เห็นไหมก็ขาวแล้วนะคะเนี่ยดำแดดมาแล้วก็จะมีปัญหาก็คือว่าจักระแ้ดำด้วยเนะะี่ยค่ะจักระแ้ดำนะคะตอนนี้ก็ขาวแล้วเห็นไหมท้องก็ไม่แตกไม่ลายไม่ดำนะคะเพราะว่าส้มใช้ตัวนี้เลยค่ะเนี่ยค่ะบูตเตอร์นะคะขนาด100ม l 390บาทนะคะมันจะเป็นเหมือนมาสก์ผิวเห็นไหมคือเนื้อมันจะเป็นมีความ เข้มข้นมากเลยนะคะมันไม่เหมือนครีมบำรุงผิวทั่วไปนะคะเดี๋ยววิธีวิธีที่ใช้ก็คือว่าเราก็ใช้หลังอาบน้ําเช้าเย็นนะคะหรือว่าเราจะทาระหว่างวันก็ได้เลยนะคะเนี่ยทาผิวทาจะกะเลคนที่ดาแดดมาดํากรรมพันธุ์นะคะหรือว่าคนที่อยากจะขาวนะคะก็แนะนําให้ใช้ได้เลยค่ะเนี่ยอันนี้คือกระปุกที่ส้มใช้ไปหมดแล้วนะคะรีวิวเองนะคะอ่ะโอเคนะคะมีอะไรก็เข้ามาสอบถามได้นะคะคุณแม่นะคะที่กำลังตั้งครรภ์หรือว่าอยากขาวอยาก อยากขาวผิวใสนะคะอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาถามได้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้า